มาดูทุกคน ซีลปรับเซียน ซีลปรับเซียนเนี่ยครับซีลสลิป ซีลอ่า เค สิบสาม ฮีโน่เนี่ย ตียากมากเลยนะทุกคนอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะตีดูผมไม่มีเครื่องอัดเหมือนคนอื่นเขาอ่ะ คนอื่นเขามีเขาก็จะอัดเข้าผมพร้อมกันผมเห็นในคลิปเนี่ย แต่เราไม่มีเรา อาศัยตีเอาทุกคน มาดูว่ามันจะเข้าได้ไหม ดูนะ ตัวนี้ถ้าตีไม่ดีรั่วแน่นอนครับทุกคนไม่ต้องห่วง รั่วแน่ๆครับ ไม่ช้าก็เร็วเผลอรั่วตอนติดเครื่องเลยก็ได้ เดี๋ยวผมจะตีดูก่อน ตีเลยครับ ซีลปรับเซียนเรา อย่าพลาดแหละครับโคตรไล่เลยนะ ค่อยไล่เข้าทุกคนให้มันเสมอ ค่อยไล่เข้าเรื่อยๆเลยทุกคน ตีได้นิดหน่อยทุกคนยังไม่พอเลย ยังเยอะเลยดูดินี่ เราไม่มีเครื่องอัดเหมือนคนอื่นเขา ก็จะได้แล้วครับเหลือนิดหนึ่ง พยายามต่อไปไม่มีเครื่องอัดใช้ฝีมือล้วนๆฝีมือนี่แหละทำให้รั่วมาเยอะแล้ว <laughs> เข้าได้เสมอแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวเราก็ตีซีลข้างนอกเลยว่ามันจะเข้าขนาดไหน เราเก็บขอบไว้เลย ใส่เลยครับนี่เสร็จแล้ว ทาจระบีนิดหน่อยนะกันมันลื่น เฮ้ยไม่ใช่กันมันลื่น ผมก็จะตอกเข้าเหมือนเดิมเลยทุกคนก็ก็ก็ โตเข้าให้มันได้ก่อนเดี๋ยวผมต่อก่อนนะทุกคนนี่ครับหลังจากตีเข้าแล้วก็จะได้ประมาณนี้ วัดระดับวัดระดับเอาเลย รั่วไหมเนี่ย ทุกคนว่ามันจะรั่วไหมเนี่ยผมตีเอานะผมไม่ได้มีตัวอัดเหมือนคนอื่นเขาเลย นี่ครับ ให้มันตรงฮะดู ได้ไหมอ่ะ ไล่มา โอเค เดี๋ยวลองดูใหม่ อ้าวรู้ไปรั่วไม่รั่วรู้กันไป นอกทุกคนนอกไม่รั่วหรอกครับเช่นแล้วครับผม